นั่งเลยนั่นแหละขั้นที่หนึ่ง
มานั่งนี่
ตาฟ้าขั้นนู้น
ไทเกอร์เข้าไปลูก
ข้างป้านี่ป้าเป็น balance
พี่กล้าพูดด้วยลูก
หนึ่งสองสามเอาท่าอื่นไหม
เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม เปลี่ยนที่นั่งบ้าง
เป็นมุมเป็นมุม
เปลี่ยนที่นั่งบ้าง
โทรศัพท์ใครวะเนี่ย
ไปอยู่ไหนดี
นี่ไอโฟนใครเนี่ย
ก็สลับที่กันสิ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคใช่
มานั่งกับแม่
เต็มเต็มแน่นอนไม่ต้องกลัว
เออเนี่ยเอา
เออป้อป้อแม่ต้องอยู่ริมเนี่ยถูกแล้วพ่อก็อยู่ริมเริ่มเอานั่งเลย
คนเดียวอะ
ส่วนเกินอ่ะหนึ่งสองสามอีกกล้องเสร็จยังครับอีกกล้อง
โอ้เขาถ่ายเป็นวิดีโอ
อ๋อวีโอนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนท่าไหมโอ้โหเอาเอาเอาข้างหน้ามีเพื่อนแล้วครับโอเคหนึ่งเอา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 ไงอ่ะหนึ่งสองสามโอเคครับพี่น้อง
เอายืนบนยืนยืน
กดไลค์กดไลค์ทุกคนกดไลค์
อ่ะกดไลค์กดไลค์ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
เร็วกดไลค์เร็วมาก่อนมา
อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะคะ
ครับผมอ่ะหนึ
ให้ก้าแล้วฟ้ายืนที่ลูก
่งสองเอาเอาเอา
อ่ะให้ก้าดิ
มันจะไม่ balance กันนั่งนั่งลงไป
เอาหนึ่งสองสามครับผม
เกอร์ไม่มา
อ่า
ไปดิให้เกอร์ไปดิ
ขี้เกียจถ่าย
เดี๋ยวเขาจะมาถ่ายอยู่